Okay, let's go.
Lambretta G350 ใหม่ๆ เท่ๆ เข้ามาแล้วนะครับ ลองมาดูรายละเอียดคันนี้เลย รถคันนี้ปี 2023 ครับ เลขไมล์เพียง 2,000 กิโล เอาราคากันไปที่ 149,000 บาทเท่านั้น โอ้โห เลขไมล์เพียงแค่ 2,000 กิโลใหม่ๆ กันเลย สภาพรถสวยๆ ชิวหน้าแต่งใสมีมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ fairing เดิม ชุดสีเดิม ทั้งคัน ไม่มีล้มไม่มีชนแน่นอน 100%นะครับ สีเดิม ท่อเดิมนะครับ มี rack ท้ายมาให้แล้วนะครับนี่เบาะสีส้มสวยๆกันเลยนะคันนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ หารถขี่ง่ายๆ ใช้ชีวิตในประจำวันสบายๆนะครับ บอกเลย Lambretta คันนี้ตอบโจทย์ครับ สนใจติดต่อเซลล์เอ็กเข้ามาได้เลยนะครับ แคปรูปเข้ามาได้ โปรเด็ดๆ ของเดือนนี้เพียบเลย แล้วเจอกันที่ร้าน Thunderbike นะครับ